ครับเพื่อนๆวัน,นนี้มันแนะนําเส้นทางไปน้ำตกกกหมาตายนะครับทางที่แบบไม่หลงชัวๆก็คือมาทางหัวใหญ่นะครับจากนั้นพอถึงเส้น3ามสเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับก็ดูตามป้ายเลยครับสังเกตง,ง่ายๆมีสาราผ่านตาราไปปุ๊บจะเจอป้ายที่พักรถอีก5้กิโลอ่า แล้วก็ตรงไปอีกนิดหน่อยเองครับังเก่งง่ายๆนะครับทางเข้าจะอยู่ด้านซ้ายมือเป็นถนนดินนะครับตรงข้ามทางเข้าเนี่ยมันจะมีต้นไม้อยู่2ต้นเป็เยียงกัน ขี่จักรยานไปหัดไปก็เลยปัดช้าหน่อยขึ้นเนินนะครับทางขวามือนะครับมีต้นไมู้ม่างมนยสองต้นนะครับทางเข้าก็จะอยู่ตรงข้ามกันทางด้านซ้ายมาทางนี้รับรองว่าไม่หลงแล้วก็แยกน้อยถึงแน่นอนครับ ีตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยเข้าไล่มันเขานี่แหละโอเนนะพอตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับนี่ก็ไปตามทางนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆพอเราปัน่นปั่นมาดูว่าเอ๊ะเรามันก็จะมีแยกอีก แต่สังเก่ง่ายๆเราจะต้องขี่ผ่านาบ่อน้ําทางด้านขวามือก็จะมาเจอต้นไม้ต้นนี้นะครับจะมีป้ายสีเหลือง,งเราก็ถึงแยกนี้ปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายวิ่งมาเรื่อยๆก็จะเจอป้ายของเทศบาลอย่างเงี้ยครับเราก็เลี้ยวซ้ายไปอีกทิงแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆพอขี่เราเราขี่ตรงมาเรื่อยๆนะครับจะเจอสีแยกตรงนี้จุดสําคัญเลยครับ สีแยกมีตรงมีซ้ายมีขวามีซ้ายนะครับแล้วขวานะครับนั้นก็ตรงเราเลี้ยวไปทางซ้ายครับแล้วเราก็จะมาวิ่งมาตามทางแล้วก็จะเจออีกแยกหนึ่งจะมีต้นยูคาอยู่2ต้นตรงแยกนี้ก็เป็นสีแยกเหมือนกันแล้วก็ เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง,งนี้ง่ายแล้วครับพอเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บคุณขี่เข้าไปเนี่ยจะได้กลิ่นของน้ำตกแล้วทีนี้คุณไปถูกทางแล้วพอถึงน้ำตกก็นี่เลยครับ เยอะมาก